နၢ်ဟူတၢ် ထါစီၣ်န့ၣ် ဖိသၣ်လိာ်ကွဲ ယကလဲၤဒိဂုာ်သုကွၢ်တၢ်လၢ လိာ်ကွဲ กีฬาสี ဘၣ်ဃးလၢ ฟุตบอล ตะกร้อ လဲၤကွၢ်ကနၤကီး သဲးဆံလိာ်ဧါ နီၤ ကဒံကဂၤ โอเคနီၤ ယဟဲတုၤလၢကၠိဖျၢၣ်လံ ပှၤကညီဘၣ်လၢဖိသၣ်လိာ်ကွဲ กีฬาสีနီၤ ကၠိဖျၢၣ်မံၤဒၣ်လၢ โรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อနီၤ โรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อ ခါန့ၣ်ဘၣ်လၢဖိသၣ်လိာ်ကွဲ กีฬา ဘၢဘၢဒ်လီၤ လဲၤကွၢ်ဂုာ်သုလၢ ဖိသၣ်လိာ်ကွဲ กีฬา ကဲ ชียร์ลีดเดอร์ กองเชียร์ ဒီးအိၣ်สีแดง สีฟ้า အဘျုးမံၤညါ ခီကၠိဖိ ယကလဲၤဒိဂုာ်သု တခါကဲ บรรยากาศလၢဖိသၣ်လိာ်ကွဲ กีฬา လီၤ အိၣ်ဒီးပှၤကညီဟံၣ်လၢပှဲၤကွၢ်ယဲ ကဲကဲလဲၣ်လဲၣ် ဝဲสีแดง တခါ ဖိသၣ်ဖိဒံအိၣ်လိာ်ကွဲ กีฬาสีနီၤ สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง ဖိသၣ်လိာ်ကွဲလဲၤတခါ สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ นี่สีเขียว โอเค ชิลเลอร์ ธิดา ลิเกเลอร์ เต้งเลอร์ อันนี้คือบรรยากาศของกีฬาสีนะครับ โรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อครับ
ชูมือสามสี่ ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วแขนลงส่ายเอวไปมา ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วแขนลงส่ายเอวไปมา โยกลาแล้วไปข้างหน้า โยกลาแล้วไปข้างหน้า
นี่คือสีเหลืองนะครับ อ๋อ แล้วแกใส่เบอร์บุษรา
ให้ดูอะไรนี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไร
เจเลย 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 สีฟ้าต้องสู้อ่ะสีฟ้าสู้ได้สีฟ้าสู้ได้ตั้งแต่เนาะ สีฟ้าสู้ไหม
เฮ้ยสวัสดีครับ นี่แหละพูด
ชั้นป.2 และป.3 นะครับ
กินแล้วมะม่วงอะไรแก อ๋อโพซาแล้วฉีดูจีล้อสาดจีล้อ ว่าสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีฟ้านะครับ
เข้าที่ มันไม่ออกมาอย่างนี้ วัน
เราปิดซอยเลยจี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 เลย <laughs> สีเหลืองชนะ แพ้จีลีโพซาจีเลยจีเลยจีเลย อีกเคลียร์มาพอตาโน
นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบ
แกบรรยากาศเลยลูกกีฬาสีโอดกรเชียร์โอดปัญญากว่าเราเดถ้วยระเบ้าเดโก้เนาะ บ้านเลยพอดีโพซาจีลูกเวเนาะแต่นี่บอ จากกีฬาสี